อ๋อ
Hello everybody welcome to CK Kid Channel เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
อ้าว อ้าว เออ
เอาล่ะ พี่เอก ได้เวลาเลือกด่านแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะเอาด่านไหนดีอะ นี่ไงด่านใหม่
ไหนเนี่ย
มี school ว้าว มีแกลเลอรี่ด้วยนะจ๊ะ station แล้วก็ไม่มีในป่าด้วยอะ
Forest เนี่ยเหรอ
เออใช่ เราจะเอาด่านไหนอะ
เฮ้ยเรามาเอานี่เหรอเขาเอาใน school กันเหรอ
เขาใน school เหรอ school ก็ school เฮ้ยเฮ้ยเราไม่อยากกลับโรงเรียนน่ะตอนนี้พี่เอก
<laughs> พรุ่งนี้ก็ต้องไปอ่ะเอา player เนาะ
อุ้ยอุ้ย
player player 9คนไป5คนเพราะนั้น1คนเนี่ย
player เหรอ
1คนก็จะต้องเป็นหมูใช่ไหม
ใช่
มันมีโอกาสเป็นหมูได้2คนไหมอ่ะ
ไม่ได้มั้ง
นี่พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ ไม่แน่ใจเอาเป็นว่าตอนนี้เอาอะไรอ่ะเอาอะไรอ่ะ
อ้าว อ้าว อ้าว
อ้าว
<laughs> เราจะทำยังไงล่ะเนี่ยคราวเนี้ย
อ้าว เฮ้ยเราเป็น Peppa Pig อ่ะ
โอเคเลย นั่นน่ะดิเป็น Peppa Pig อ่ะ
ใช่ แล้วตอนนี้เราอยู่ในโรงเรียน
โอเคตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปในโรงเรียนนะครับ
แล้วไปทำไมล่ะตอนนี้น่ะ
ทำไมต้องเข้าไปตอนกลางคืน
ทำไม มันเกิดอะไรขึ้นหรอในโรงเรียนน่ะ
อ่ะ โอเคก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสู่ ช่องของพี่เอกนะครับ vaha55 นะครับแล้วพี่ฝนจะเปิดก็แล้วแต่พี่ฝนเลยนะจ๊ะ
เอาเหรอ เปิดไปแล้วเมื่อกี้ เอาเลย เอาอันนี้แหละ ชอบมาก นี
งั้นก็ไปกันดีกว่า
่ นี
ไปทางไหน่
นี่นี่นิดนิดนิดเอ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 ิดฉันเป็นหมู Peppa Pig เอิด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 
อยู่ไหนเนี่ยยังไม่ออกใช่ไหม
เอาละ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วทุกคน
ไปทางไหนอะ เราต้องไปทางไหนครับ
เอาละ เอาละ ไปทางไหนกันล่ะ นี่ไงเห็นหลังไวๆแล้ว เห็นหลังไวๆ
โอ้ยเฮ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 ้ย
อึ๊บ
โอ้โห
โดนนี
โดนไปแล้วหนึ่งตั่วแอบก่อน
โดน พี่เอก พี่เอก
จุกหลบจุกหลบ
พี่เอกจะไปไหนพี่เอก
จุกหลบจุกหลบ
จุกหลบงั้นหรอ
จุกหลบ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 
จุกหลบหรอ จุกหลบ
何？お前はもう死んでいる。
จุกหลบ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 
หรอจุกหรอจุกหรอ พี่เอกจุกหรอ
นี่จุกหลบหลบทางนี้หลบทางนี้หลบทางนี้ไปตายแทนเราทีเพื่อน
หลบตรงนี้เหรอ
สู้ๆตายแทนเราทีตายแทนเราทีนะ
โดน อย่างนี้ก็โดนนะ พี่เอกไปไหนแล้ว พี่เอกอยู่ทางซ้ายเมื่อกี้เรามองเห็นหลังไวๆ เอาร้อยปากตึ๊บนี่
ไปทางไหนได้บ้างเนี่ย
<laughs> ร้อยปากเรียบร้อยแล้วจ้า
หมูโหดเหลือเกินเข้าไม่ได้อ่ะ
มา อยู่ไหน
นี่อะไรอ่ะนี่ใช้เฟือง
ฮัลโหล
เรื่องอะไรจะโผล่ไป
ฮัลโหล Hello คิวคิวใช่ไหมจึ๊บ
เดี๋ยวเฮ้ย
Hello ตัวนี้ตัวนี้ เอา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 
เราเปิดห้องไงแล้วเราเปิดห้องไงแล้วเฮ้ยเราเจอเฟือง
เอาละจ้า เปิดห้องเหรอจ้า
เราเจอเฟืองเราเจอเฟือง
เจอเฟืองเหรอจ้า
เราเจอเฟืองเราเจอเฟือง
เจอเฟืองเหรอจ้าฮึบ
เจอเฟืองแล้วเราเจอเฟืองแล้ว
อย่างนี้เจอเฟืองเหรอ
เราต้องหลบเราต้องหลบ
หลบเหรอหลบเหรอไม่ได้การอย่างนี้ต้องตามอย่างนี้ต้องตาม
แล้วมองเห็นไหมว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่เห็นหรอก
อ้าว
<laughs> เราไม่สามารถมองทางไหนได้
เราจะตามกันถูกเหรอ อ้าวคนนี้เขาไปโดนในนี้ชนน่ะ
โดนอะไรหรอ
โดนโอ้
โอ้โห
จุกหลบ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 มา
จุกหลบเหรอ จุกหลบเหรอแอบมองนี่แอบมอง
แอบมองอะไรล่ะจุกหลบจุกหลบ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะจุกรู <laughs> เฮ้ยเหมือนว่าแมปนี้มันนานเหมือนกันนะ
โอ้ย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 หลบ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 
มันนานเหมือนกันนะเอาไปไหนกันหมดแล้ววะ
แอบดิใครจะไปอยู่
จริงเหรอ
เออ
หายไปไหนกันหมดแล้ววะ นี่ไงประตูตรงนี้นะพี่เอก
โอ้ย
มีกุญแจด้วยนะ
แอบ แอบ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 
แอบเหรอ
แอบดิใครจะเข้าไป
จริงเหรอแล้วแอบอยู่ตรงไหนอะแล้วนี่จะเก็บกุญแจได้ไหมจ๊ะปลึก
ไม่บอกหรอก ขึ้นข้างบนแล้วเราขึ้นข้างบนแล้ว
ขึ้นข้างบนเหรอ
ไอ้อันนี้อะไรเนี่ย โหหนังสือเล่มสีแดงจะไปหาที่ไหนนะ
หนังสือเล่มสีแดงเหรอ แล้วตกลงนี่เรามา โรงเรียนทำไมตอนกลางคืนเนี่ย
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าต้องหนีก่อนแล้วตอนนี้
เห็นไหมบอกแล้วว่าถ้าเราไปโรงเรียนตอนกลางคืนเนี่ยมันมีเรื่องเล่าประหลาดประหลาดอยู่นะพี่เอก
มาเล่าอะไรตอนนี้
ในโรงเรียนตอนกลางคืนน่ะมันจะมีสิ่งลี้ลับอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเลย แล้วเสียงนั้นมันก็จะได้โผล่ออกมาร้องโหยหวน
ลองอุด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  หมูเหรอ
ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
เรื่องอะไรจะโผล่ไป
อยู่ไหนกันเนี่ยหาไม่เจอ
ไม่บอก บอกไม่ได้หรอก
เหลือใครมั่งเนี่ย
เฮ้ยเราเอาแครอทไปทำอะไรวะ <laughs> เอาแครอทไปทำอะไร
อยู่ไหน
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกัน
แอบไปอยู่ตรงไหนเนี่ยเห็นหลังไวๆเมื่อกี้
มาดิก็มาดิมาตามมา
ตามมาเหรอ
เออ
ไปไหนเนี่ย
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ทำไมเราหาใครไม่เจอเลยล่ะ
โอ้กุญแจสีเหลืองสีส้ม
ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย Where are you
นี่เปิดไม่ได้ เราต้องหากุญแจสีแดงด้วย
you เฮ้ยมีแครอทตรงนี้ด้วยอ่ะนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเห็นหลังไวๆเอ้ยเห็นหลังไวๆเอ้ยเอ้ยเห็นหลังไวๆเอ
วัน้นี้ต้องใช้สมาธิสูงครับไม่สามารถพูดออกมาได้
ย พูดมาเถอะ
ไม่พูด
เรารู้
เอ้ยอันนี้ไม่ได้นี่หว่านี่มันเป็นประแจ ประแจนี่น่าจะต้องเอาไปที่
Where are you
อื่นเนาะไม่ใช่ที่นี่
Where are you
หายไปไหนแล้ววะ
Where are you Where are you
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคน ยังมีเพื่อนรอดอยู่
<laughs> เฮ้ยมีเพื่อนรอดเหรอ เฮ้ยไม่ได้การแล้วต้องรีบหา
ใช่ อันนี้เขาออกไปแล้ว
เราอย่ามัวมาแอบอะไรตรงนี้เลยไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
แอบทำไมล่ะเป็นหมูต้องออกมาไล่คิวดิ
อ้าวเหรอ <laughs> เราก็ลืมไปนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วหนีไปไหนจ๊ะหนีไปไหนจ๊ะน้องสาวเอ้ยฉันไม่ใช่น้องสาวของเธอเธอออกไปไกลๆฉันเลยฉันไม่อยากจะให้เธอจับได้ไม่อยากจะให้เธอมันโดนตัวไวรัสโควิดตอนนี้มันระบาดมากเลยต้องระวังตัวให้ดีนะจ๊ะ
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ พี่เอกว่าคนละเรื่องกันนะ
เอ้ย เอาเหรอ เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวก่อนจิ้งจกทักไปว่ารักเธอ <laughs>
มันเกี่ยวกันไหม แหมจิ้งจก
ได้ยินป่ะ
จิ้งจกร้องก็เอา
ได้ยินเปล่าโอ้โหจิ้งจกตัวนี้แบบอยู่มานานมากเลยนะ อยู่มาตั้งแต่สมัยเราเด็กๆอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ พอเวลาเรามานั่งเล่นเกมทีไรนะชอบมาทักเราทุกทีเลยจุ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 หนูไปนอนได้แล้วประมาณนั้นน่ะ
นี่เปิด เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะ
เฮ้ยปัง
เฮ้ย เราต้องเอากระต่าย รู้แล้วพี่เอกรู้แล้ว เดี๋ยวก่อน แครอทเอาไปโยนทิ้งไว้ไหนวะ
อะไรเหรอ นั่นไงเจอแล้วนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
แย่แล้ว แครอทพี่เอกอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วอย่าหนีหนีไปไหนจ้าสาวน้อย
อืม เรื่องอะไรจะอยู่ โอ้โห มีคนเข้ามาอีกแล้ว
พี่ สาวน้อยอย่าหนีพี่เลย
มีคนตามเข้ามาอีกแล้ว
พี่รักเธออย่าหนีไป
อยู่ทำไม
หนีพี่ไปไหนจ้า
อ้าว
อยู่ไหนล่ะ <laughs> หลังอยู่ไวๆเฮ้ยตรงนี้มีประแจ เฮ้ยเมื่อกี้เราเจอแครอทนะ
ตรงนั้นมีประแจ ตรงนั้นมีประแจ นั่นน่ะดิ ใครเอาแครอทไปวางไว้ไหนเนี่ย
เราเจอแครอทนะ นี่ไงแครอทจะมาเอาแครอทใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเฝ้าไว้เลย
โอ้โห
<laughs>
งั้นเราไปทำอย่างอื่นก่อน
เราจะเฝ้าเอาไว้แครอทของฉันคนเดียว
เดี๋ยวต้องทำอย่างอื่นก่อน
Where are you เจอแล้วเจออึ้ง <laughs> ว้าวว้าวโหการเป็นหมูป้าพริกนี่มันดีอย่างนี้นี่เองแครอทมาเอาของฉันไปงั้นเหรอ
แครอทแครอท แครอท
แครอทเหรอ
แครอทแครอท
นี่
แครอท แครอทแครอท
นี่นี่จุกหลบเหรอ
จุกหลบ จุกหลบแครอทจุกหลบแครอทจุกหลบแครอท
จุกเอาไปแล้วเอาแครอทไปแล้ว
จุกหลบ
<laughs> เอาแครอทไปแล้ว
เออได้ผลได้ผลจุกหลบแครอท โอ้ย ไม่ต้องกลัว
อุ้ยอุ้ย
วาร์ปหลบดิครับอย่างนี้ การเป็นหมูนี่มันอย่างนี้นี่เองวาร์ปหลบ
มันวิ่งช้าจริงๆเลยหนูจะไปไหนหนู
<laughs> เรื่องอะไรจะอยู่
หนูจ๋า ขอพี่กอดหน่อยเอ้ย
ไม่ไหวแล้วต้องขึ้นข้างบนแล้วมาตามมา
หนีไปไหนไปไหนแล้ว
ตามมา
ไป
ตามมาเลย
ไหนแล้วไปไหนแล้ว
ตามขึ้นมาเลย ตามขึ้นมาเลย
มาเหรอ ไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้เห็น CGG ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย CGG ไปไหนแล้วเมื่อกี้เห็นหลังไวๆ
อ้าวแล้วไม่เอาแครอทให้มัน
CGG
ตายแล้ว
CGG เอากระต่ายเอาเพื่อนกันเออสวัสดีพี่หมูน้อยสวัสดีจ้า เธอเห็น CGG กับพี่เอกไหมจ๊ะ เออฉันไม่เห็นนะจ๊ะเธอต้องวิ่งตามเอาเองนะฉันว่านะเธอน่าจะไปกับฉันไหมไม่ไปละจ้ะฉันจะต้องอยู่ตรงนี้อ้าวงั้นอยู่ตรงนี้ไปนะจ๊ะเดี๋ยวฉันไปตามพี่เอกกับ
สีส้ม
CGG ก่อน ว่าแต่ไปไหนแล้วอ่ะพูดมากจริง <laughs> เจอแล้ว
พูด อ้าวใครโดนไปซะแล้ว
CGG เสร็จฉันไปแล้วจ้ะ
เอา
Where are you ยูฮูแครอทยังอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเออกระต่ายน้อยยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนหรอกจ้ะเพราะว่าฉันรอพี่เอกคนเดียว
นี่เหลือใครอยู่เนี่ย เอ๊ะ
พี่เอกอยู่ไหน
นี่เฝ้าด้วยเหรอเนี่ย
<laughs> พี่เอกอยู่ไหนจ๊ะ
อือหือ
Where are you ยูฮูยูฮูเฮ้ยลงตรงนี้ได้ไหมอะเฮ้ยตรงนี้ลงไม่ได้เหรอโอ้เป็นหมูกระโดดเช้าอ่ะ
ต้องไปยังไงเดีย
เอาละกระต่ายยังอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
ใช่กระต่ายอยู่นะ
ยังไงดียังไงดี
ก็ว่าอยู่ใครเป็นพิกกี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอถ่ายรูปกับกระต่ายก่อนเดี๋ยวขอจัดมุมดีๆก่อนนะเดี๋ยวคราวหน้ามันไม่ได้ถ่ายเอาละจ้ะแชะ
<laughs> ทำอะไรกับกระต่าย
ถ่ายรูป เอาละเรียบร้อยปะ <laughs> อึ๊บโอ้น่ารักจังเลยกระต่ายน้อยคอยรักใช่ไหมจ๊ะเอ้ยไปจับพี่เอกเถอะจ้ะพี่ฝนจ๋าเอาล่ะเหลืออีก1 นาที
โหแล้วจะออกยังไงเนี่ย
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้ไม่มี อ่ะ
Where are you จุกรูอยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ย
แอบอยู่
เหลืออีกไม่กี่นาทีแล้วอะ แอบทำไมเขาต้องหาทางออก
นี่กำลังหาทางออกอยู่
แล้วเราเข้าไปในนี้ได้ไหมนี่อ๋อเข้าไปไม่ได้เหรอทำไมในนี้มันปิดเอาไว้เหรอ
ใช่ อันนี้พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเราต้องหาอะไรมั่งนี่แล้วพี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
เรื่องอะไรจะบอก
เอ้าทำไมไม่บอกอ่ะ
<laughs>
บอกดิ
โอ้แล้วเอาแครอทไปทิ้งไว้ไหนเนี่ย
เอ้าตรงนี้มีน้ำด้วยอ่ะแสดงว่าเราจะต้องมาทำอะไรกับตรงนี้แน่นอนเลยอ่ะเดี๋ยวเราสำรวจแมปไปด้วยนะเพราะว่า
อืม
<laughs> คราวหน้าเราจะต้องเป็นในนี้แน่เลยอ่ะค้นหาทางออกอ่ะ ไปไหนแล้วนี่ห้องมันก็มีอยู่แค่เนี้ยพี่เอกมาถ่ายรูปด้วยกันเร็ว
เรื่องอะไร
มาเร็วๆ มาถ่ายรูปก่อนเร็ว
โอ้ย ลอยปาร์คโพสอะไรมา
เร็วมาถ่ายรูปก่อนเนี่ยมาอยู่ตรงห้องเนี่ยห้องบาสเนี่ยเร็วๆเข้าโอ้โหเซ็งเลยเฮ้ย game over และแล้วเราก็สามารถชนะได้แล้วนะคะเพราะว่าเราคิวไปหลายคนเลยค่ะยกเว้นพี่เอกคนเดียวแหมหลบเก่งจริงๆเลยนะ
เรื่องอะไรอะไปก็ตายดิ เอ้า game over ว้า <laughs> ผมว่าเราเตี้ยลง
อ่ะ ไปต่อไหม คราวนี้ใครจะเป็นน่ะ เมื่อกี้ CGG เนี่ยกระโดดลงมาโป๊ะเลยอะ <laughs> โอ้อย่าโกรธพี่เลยนะคะ ทุกคน
เดี๋ยวอันนี้มันมีแต่พวกเราหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม
ฮะ ใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าลอยปลาเข้ามาก็โดนแล้วอะ <laughs> เอาล่ะ เราเปลี่ยนแบบบ้างดีกว่า
แบบไหน
เราไปที่ป่ากันดีไหม
ป่าเนี่ยเหรอ
ใช่ น่าจะไปที่ป่า โรงเรียนเราแบบเหมือนกับมันจะหายากป่ะ หาทางออกยากไหม หรือไง
ไม่รู้
ไปที่ป่ามั้งดีกว่า แต่ว่าเมื่อกี้มันก็10 นาทีกว่าแล้วนะ เราน่าจะเพียงพอแล้วล่ะ เรามาปิดคลิปกันที่ป่าดีกว่า เดี๋ยวป่าเราไว้เล่นคลิปหน้าดีไหมพี่เอก
ทำไมอะ
เพราะว่ามัน10 นาทีแล้วไง
เอ้า <laughs> อย่างนั้นเลยนะ
ใช่ <laughs> เดี๋ยวเราเอาไว้ลุ้นคลิปหน้าดีกว่า วันนี้พี่ฝนกับพี่เอกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ รักทุกคนมากๆ รักนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ
ฮันแน่โอ้โหบ๊ายบาย see you again next clip
จ้า
อุ้ย CGG อาแรดเป็น
เฮ้ย CGG เหรอ?
ที่